มากิน pizza ด้วยกัน มันออกตัวใดก่อนฮะ ออก83บอกกับ17บ่ ให้ลูกซื้อมาให้ แล้วก็ซื้อหนาหยังมาให้บ่นี่ หนาหยังก็กินโลดเนาะ เดี๋ยวสิพาตรวจลอตเตอรี่ กิน pizza ก่อน จักแม่นอิหยังใส่ไปโลดนี่ เห็นแต่เด็กน้อยกินดีดี ลองกินคือเขาเบิ่ง ว่าสิกินให้แล้วข้าวแลง บ่รู้ว่าสิแล้วบ่เด้อ นี่คือเขาบ่บุนี่ ผู้เฒ่ากิน pizza เนาะ บ่แม่นเด็กน้อย มันของกินเด็กน้อยเด้อนี่ บ่แม่นของกินผู้เฒ่า เพิ่นเอาไว้ให้ซักฮอทดอกกินบ่ฮึ <laughs> นี่แหม <laughs> บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ถ้าถามเด็กน้อยสิตอบได้เด้เนาะว่าเอามาเฮ็ดหยัง เฮานี่เฒ่าแล้วบ่รู้จัก อันนี้บ่แม่นน้ำราดมันเด้นี่ เอาใส่ซื่อๆ นี่แนวใส่ คือกันบ่บุนี่ แม่นบ่บุ โอ้ย อ่านบ่ออก บ่เห็นหุง โอ้ย ซอสมะเขือเทศคือกัน อันเดียวกัน ซอสมะเขือเทศ แต่ว่ามันมากับ pizza แต่ว่าอันนี้มากับอันนั่น มากับ KFC มากับ KFC มันมีอิหยังอีกล่ะฮะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออ มีอันนี้พร้อม แม่นอิหยังนี่ ผงหยังน้อนี่น้อ ผงอิหยังเพื่อนๆ อันนี้เป็นพริกป่นอยู่นี่ แต่ว่าอันนี้ผงอะไรไม่รู้ หยังน้อ เครื่องเทศบ่ฮะ สิลองโรยเบิ่งก่อน ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อ บอกใต้คลิปแหน่ ผู้ใดกิน pizza บ่อยๆ นะ แต่ว่าพัดลม <laughs> เสียงพัดลมเข้าเครื่องบ่พี่น้อง บ่เปิดก็บ่ได้ ฮ้อนเนาะ โอ้ย ลม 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 พัดลมพัดใส่หน่วยตาแล้วบัดนี้ โอ้ พัดลม เป็นหญ้าแหม เป็นหญ้าคิ้วๆ แหม <laughs> เป็นกลิ่นหญ้าคิ้วๆ พี่น้อง ใส่เบิดเลย โอ้ย ลม <laughs> ลมพัดเข้าในตาแล้ว โอ้ย <laughs> เต็มกางเกงเลย อ่ะ ไป กินไป มาเบิ่งผู้เฒ่ากิน pizza เด้อ <laughs> แล้วเข้าบ่น้อ เนาะ ย้านบ่แล้วเข้าอยู่เด้อ แต่ว่ามันบ่ฮ้อนเนาะ มันบ่ฮ้อน มันบ่เกาะ ชีสมันกะแข็งโตแล้ว ซื้อมาตั้งแต่ ห่วย ว่ามันสิได้ 5 ชั่วโมงได้บ่ แต่เขาซื้อมาเนี่ย กว่าจะเดินทางมาถึงคนกินเนาะ เราออกจากร้านมันก็สิเป็นตากินอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าระหว่างการเดินทางมาประมาณ 5 ชั่วโมงได้ รสชาติก็จะกร่อยลงไป คือมันเย็น บ่ได้เอาไปเวฟ บ่ได้เอาไปอุ่นกินเลย เพิ่มรสชาติออกเป็นกลิ่น คือเฮากินผักนี่แหละ เป็นคิ้วๆ แหม เหมือนกันเลย รสชาติเหมือนกันเลย เบิดสองชิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ฮอทดอก เบคอนพันฮอทดอก มันสิมีชื่ออยู่ดอกเนาะ แต่ว่าบ่รู้จัก เบคอน หน้าหยังบุนี่ ลูกซื้อมาให้ แต่ว่าหน้าหยังบ่รู้จัก เอ้า เขาก็มีอันนี้พร้อม ป๊าด กินเบิดสองอันแล้ว <laughs> กินเบิดสองอันแล้ว แม่นอันนี้น่าจะเป็นซอสพริกเนาะ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โอ้ น่าจะเป็นซอสพริก เออ เป็นซอสพริก ซอสพริก น่าจะเป็นซอสพริก เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้องเอ๋ย จิ้มบ่ โอ้ย กินบ่เป็น กินเป็นอยู่ แต่ว่าให้กินบ่ถืก บ่ถืกหลัก อ่ะ จิ้มจั่งซี้บ่ ซอสพริกอีหลี จี๊ดเลย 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 ได้รสชาติเลยบาดนี้ ชิ้นที่สามเครื่องถาด ถาดนี้มีหกชิ้น เหลืออยู่สาม ชิ้นที่สาม มาเด้อ มาเด้อ มากิน pizza นำกันเด้อ ย้านบ่แล้วข้าวอยู่ดอก เป็นจั่งใดบุ บอกบ่ถูก จั่งใดก็บ่แล้วข้าวคักๆ ลูกซื้อมาสองถาดเด้ เฮ็ดจั่งใดสิกินหมด อีพ่ออีแม่เอ๋ย มาเด้อ มากินซอยกัน นายเดียวกันบ่ <laughs> นายเดียวกัน <laughs> สงสัยจัดโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมั้งเนี่ย <laughs> กินไป กิน pizza เบิดสองถาดไปชั่งน้ำหนักได้เลย <laughs> กิน pizza หมดสองถาด ชั่งน้ำหนักไว้เลย <laughs> ขึ้นหรือลง เผ็ด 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 อันนี้น้ำจิ้มไก่ เวลาไปซื้อ KFC มากิน ซองเครื่องปรุงเหลือก็จะเอาใส่กล่องไว้ เอาใส่กล่องไว้ เลยเอามากินเยอะอยู่นะ หลายอยู่ เก็บไว้บ่ทิ้งเด้ บางทีกินทอดไข่ กินไข่ทอดจั่งซี้ เราก็เอามาราด เอามาตัดออกแล้วก็เทราดกับไข่ทอดเลย pizza ชิ้นนี้กับซอสพริกซองนี้ เราจะกินให้หมดพร้อมกัน เสร็จแล้วจะพาเพื่อนๆตรวจลอตเตอรี่ สิได้เฮนำกัน สิได้เฮหรือสิได้ไห้ ถ้าถูกได้เฮ ถ้าบ่ถูกได้ไห้ ซอสพริกอันนี้อร่อยนะ แซ่บ หอม ย่อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ย่อย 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 ต่อไปก็ตรวจลอตเตอรี่เนาะ ตรวจลอตเตอรี่ คันถืกก็สิได้ฮู้นำกันเลย พอดีละได้ FC เป็นพยานว่าเฮาถืกเลข ทุกวันนี้ตรวจลอตเตอรี่สบายๆ เนาะ ไม่ต้องไปซื้อ บ่ต้องไปซื้อแผ่นตรวจสลาก ตรวจผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเลย คือบ่น้อเนาะ แต่เลขท้ายก็บ่คือแล้ว เลขท้ายคืออะไร เลขท้ายคือ 64 นะคะ เลขท้าย 64 มีสองแผ่น แต่เลขหัวคนละหลัก ลงท้ายด้วย 64 เหมือนกัน ลงท้ายด้วย 64 เหมือนกัน แต่ขั้วข้างหน้า ขั้วข้างหน้าคนละขั้ว มา พาเพื่อนๆ เอาโชคเอาชัยวันที่ 1 เหมือนกันนะ งวดวันที่ 1 เดือนตุลาคมนะคะ จะพาเพื่อนๆตรวจลอตเตอรี่ ใช่ละ ตาคือบ่เห็นหุงแท้น้อเนาะ กูเกิล เอ้า บ่ให้เฮาตรวจตัวนี้ ดูเหมือนว่าเกิดข้อผิดพลาดในการลงชื่อเข้าใช้ในบัญชีของคุณ <laughs> บ่ให้เฮาตรวจ ไปเข้า Google บ่ได้ สิไปเข้าโครมได้บัดนี้ ตรวจ ตรวจหวย 1 ตุลาคม 2564 เขาขึ้นคำอัตโนมัติมาให้เราเลย โอ้ย อยากได้แว่นตาเด้อพี่น้องเอ๋ย ขออนุญาตเอาแว่นตาก่อนเด้อ บ่ใส่แว่นตาบ่ได้แล้ว รางวัลที่ 1 578171 ของเฮาหลัก 3 กับหลัก 8 หลัก 5 บ่มีเลย รางวัลละ 6 ล้านบาทว่าซั่น เลขท้ายสามตัว สามตัว 361285 เลขท้ายสามตัว เลขหน้าซั่นดอก เลขหน้า 361 กับ 285 โอ้ย ของเฮา 378 กับ 816 บ่คือ เลขท้าย 285 กับ 379 เลขท้ายแฮ่งบ่คือ เลขท้ายเฮา 064 กับ 464 โอ้ย บ่ถืกแล้ว รางวัลที่ 1 ก็บ่ถืก รางวัลใกล้เคียงก็บ่ถืก เลขหน้าสามตัวก็บ่ถืก เลขท้ายสามตัวก็บ่ถืก เลขท้ายสองตัวก็บ่ถืก มันออก 83 ไปซื้อ 64 บาดนี้ ป้อนหมายเลขของคุณลงไป บาดทีนี้ เบิ่งเด้อ มาเฮนำกันเด้อ สิได้เฮหรือสิได้ไห้เนาะ เนาะ 816 จุดจุดจุด บ่บอก <laughs> 816 จุดจุดจุด 816 เอ้า คือว่าจั่งซี้ <laughs> น่าเสียดาย คุณไม่ถูกรางวัล <laughs> เอาอีกบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ถืกให้ได้เฮนี่ก็บ่เนาะ ซาเพิ่นคือซาดีแท้ <laughs> ภาษาเจ้าของ มันคือบ่ดีแท้ 378 378 จุดจุดจุด <laughs> น่าเสียดาย <laughs> คุณไม่ถูกรางวัลเลย ว่าซั่น บ่ถูกเด้อพี่น้อง บ่ถูก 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 <coughs> บ่ถูก มองเห็นชัดไหมคะ กลับด้านนี่เนาะ ถ้าอยู่ในกล้องจะกลับด้าน บ่ถูกจ้อย ว่าแม่นเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวลงทุน 200 บ่ได้แท้ซื้อสอง อ้อ เว้าผิด ถูกต้องแล้ว นึกว่าใบละ 200 นึกว่าซื้อมาเป็นคู่ ก็เป็นคู่นั่นแหละ เข้าใจผิด คิดว่าใบละ 200 ลงทุน 200 บาทงวดนี้ ช่วยรัฐบาลไป 200 บาท ไม่ถูกเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถึงแม้ว่าไม่ถูกหวย แต่เราก็ได้กิน pizza ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย